สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณนางแบบหนึ่ง หนึ่งล้านวิวของเราด้วยนะคะ ที่วันนี้เนาะอนุญาตให้ช่างขวัญนะคะทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นางแบบหนึ่งล้านวิวของเรานะคะ อยากจะตัดผมสั้นขึ้นไปอีกนะคะ เคยได้ยินใช่ไหมว่าวงการผมสั้นเข้าแล้วออกยาก หลายๆคนก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ยิ่งเวลาที่เราได้ตัดผมสั้นแล้ว มันก็ดูแลง่ายใช้เวลาในการดูแลเนี่ย ไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆหลายๆคนก็มีหลายๆเหตุผลในการเข้าวงการผมสั้นเนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่ช่างขวัญได้ คุยกับลูกค้านะคะ ส่วนมากแล้วหลายๆคนก็มีสาเหตุที่มาจากผมร่วงนะคะหลายๆคนผมร่วงแล้วก็อยากตัดผมสั้น หลายๆคนผมบาง แล้วก็อยากตัดผมสั้นนะคะ แล้วก็เวลาที่ไว้ยาวๆเนี่ย รู้สึกว่าปลายผมอ่ะมันหล่อมแหลม มันเหลือน้อยมากนะคะ เวลาของคนที่ผมบางแล้วเนาะ แล้วไว้ผมยาวๆเนี่ย มันก็จะดูปลายเนี่ยน้อยมากเลยนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่สาวๆตัดผมสั้น แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือความชอบนะคะ ความชอบของ คนที่ไว้ผมสั้นนั่นเองนะคะ ข้อดีของการไว้ผมสั้นแน่นอนนะคะ ว่าผมสั้นเนี่ยมันก็จะดูแลง่ายนะคะ ประหยัดเวลาในการดูแล รวมไปถึงการสระผมนะคะ การเป่าผมเนาะ มันก็แน่นอนนะคะ ทำได้ง่ายกว่าผมยาวนั่นเอง รวมไปถึงการบำรุงต่างๆนะคะ ก็ทำได้ง่ายด้วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้เซรั่มต่างๆ หรือว่าการบำรุงด้วยการหมักผมต่างๆเนี่ย ผม ผมที่สั้นมันก็ทำได้ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่กำลังลังเลลังเลอยู่ว่าอยากจะลองตัดผมสั้นนะคะ หลายๆคนก็ไว้ผมยาวมาหลายปีแล้ว บางที บางทีการตัดผมสั้นก็คืออีกเหตุหนึ่งผลหนึ่งนะทุกคนก็คือการ เปลี่ยนลุคนั่นเองนะคะ ถ้าคนที่ไว้ผมยาวมาเป็นสิบปีนะคะ แล้วอยากตัดผมสั้นนั่นน่ะคือการเปลี่ยนลุคนะคะ เปลี่ยนลุคตัวเองดูแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะตัดผมสั้นดีไหมนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะคะ แต่ว่า ทรงในวันนี้ค่อนข้างที่จะสั้นในกรณีที่แบบว่าไม่ ไม่ ไม่ต้องมัดเลยนะคะ ก็คือสั้นแบบปล่อยไปเลยนั่นเองเนาะ ต้องเป็นสาวๆที่ตัดสินใจแล้วว่าจะสั้นนะคะ ถ้าคนที่ยังลังเล ก็ต้องเก็บความยาวไว้ในกรณีมัดผมนะคะ แต่ว่าถ้าสาวๆที่ มั่นใจแล้วว่าเราจะตัดสั้นแบบปล่อยเลย ก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะคะ ระหว่างที่พูดไปเนาะ ทรงผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ตกแต่งทรงอยู่นะคะ ทรงนี้ไม่เซ็ตก็สวยแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้สวยเป๊ะก็ต้องเซ็ตนิดนึงเนาะ ในทรงผมต่างๆนะคะ ถ้าเราอยากให้ทรงสวยเป๊ะเนี่ยเราก็ต้องเซ็ตนะคะ แต่ถ้า เราไม่อยากเซ็ตก็คือสวยแบบธรรมชาติมันก็คือตามเนื้อผมของลูกค้าแต่ละคนด้วยนะคะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นางแบบของเรานะคะเป็นคนสวยน่ารักเนาะได้เปรียบนะคะในเรื่องของรูปหน้าตัดทรงไหนก็เข้าหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นผมยาวหรือผมสั้นแต่สไตล์ผมสั้นก็จะดูแบบสวยเท่สวยแบบเก๋ไปแบบหนึ่งนะคะถ้าผมยาวก็จะแบบสวยแบบหวานๆนะคะเนาะผมสั้นก็สวยแบบเท่ๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะจัดทรงไหนก็น่ารักเสมอนะคะสำหรับนางแบบท่านนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปมาฝากทุกคนเนาะ ซึ่งนางแบบของเราก็เป็นคนที่เซ็ตผม เป็นนะคะอยู่ที่บ้านก็เซ็ตผมเองเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยจะห่วงนะคะซึ่งเนื้อผมของนางแบบก็ค่อนข้างที่จะตรงสวยด้วยจริงๆไม่เซ็ตก็ปล่อยได้แบบธรรมชาติสวยเหมือนกันนะคะแต่เซ็ตก็จะสวยกว่านั่นเองเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะแล้วกลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของช่างขวัญด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเซรั่มบำรุงผมนะคะเซรั่มขวดม่วงราคาไม่แพงนะคะใช้ได้นานแล้วก็ที่สำคัญใช้ดีด้วยนะคะก็สามารถทักแชทมาหาช่างขวัญได้เนาะขอบคุณนะคะ